เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank นะครับกับการรีวิวสกินใหม่ชื่อว่า Lady Lilac Ilumia นั่นเองนะครับผมเป็นสกินแจกฟรีที่ถ้าสมมติเพื่อนๆเนี่ยไปกดรับไอเทมอื่นเนี่ยก็คือพลาดสกินนี้ไปเลยนะครับผมอาจจะต้องรอเปิดครั้งหน้าไปเลยนะครับ ก็ระมัดระวังนะใครอยากได้สกินนี้ก็ต้องกดดีๆนะครับผม โมเดลตัวละครสวยอยู่ เล่นเซตนี้นะครับเป็น Agony Evil Secret แล้วก็สมุดตัดเลือดแล้วก็เป็น Daydream แล้วก็ Arctic Orb นะครับผมเป็นเซตที่ cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ mana ไม่มีวันหมดเลยนะครับผม late game เนี่ย แล้วก็พลังแฝงเป็น Holy Thunder นะครับ คือผมชอบนะอิลูเมียเวลามีตัวละครนี้อยู่ในทีมเนี่ยมันอุ่นใจเรื่อง ซี ซี นะครับผม เพราะว่า ซี ซี มันแน่นเวอร์นะครับเป็น mage ตัวหนึ่งเลยนะที่แบบ ซี ซี ทุกสกินเลยนะเอ้ย ทุกสกิลเออ
Blood.
ผมก็พูดลิ้นพันไป
What's mine is mine.
พยายามเล่น safe safe ก่อนช่วงแรกนะครับอิลูเมีย เอฟเฟกต์ skill อะไรก็ไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ดึงไม่โดนถ้าโดนนี่บอกเลยว่ามี มีศพ
I'll grace them with my presence.
โมเดลตัวละครก็ สวยดีนะครับผมด้านบนโดนแล้วโอ้โหด้านบนสามว่ะ ฝั่งตรงข้ามเอา นาคอสยืน offlane นะครับโอ้โห ลิเลน่านี่ patch หน้าโดน nerf ทีเถอะ
Smite them all!
ตัวบ้าอะไรแม่ง เขาเรียกว่าแบบโป๊กทีเดียวคือหายเกินครึ่งหลอดอะ carry ร้องนะครับผม เฮ้ย ผมเลเวลสี่แล้วเฮ้ยนาคอสเลือด low อย่าเพิ่งกดนะครับรอแป๊บหนึ่ง กดเลย ว่าแล้ว
Defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ว่าแล้ว มันต้อง warp แน่นอนมันต้องลืมว่ามีอีลูเมียอยู่แน่ๆนะครับ ตอนนี้ cooldown ulti ประมาณหกสิบวิเลยนะถือว่านานนะครับ
They shall suffer my wrath.
เพราะว่าต้นเกมอย่าง เงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าถึงกลางเกมเมื่อไหร่ cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรา ulti ใช้ได้ทุกๆประมาณสามสิบห้าวิประมาณนี้นะครับ ถือว่าโกงเลยล่ะเพราะว่าเปิด map ได้ตลอดเวลาเลยนะสามสิบวินี่ถือว่าเร็วนะครับ
An enemy has been defeated.
นี่ด้านล่าง สวยอยู่ เพื่อนสวยอยู่
They will regret this.
เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ
An ally has been defeated.
เล่น safe safe นะอิลูเมียช่วงแรกอาจจะแบบว่ายังเดินล้ำๆมากไม่ค่อยได้นะครับ แต่ถ้า late game ก็ล้ำได้แล้วเพราะว่า skill เร็ว cooldown เร็วนะครับผม ซี ซี มันเยอะนะครับ
An enemy has been defeated.
โอ้โห ไม่ทันว่ะ ulti เราอีกสองวิครับ นาคอสอยู่บนลิเลียอยู่ล่างเอ๊ะ ลำมัน โอ้ลำมันเลยลำมันเลยเพื่อน ulti ลำมันอ๋อฟอเรนติโนไม่มี ulti ulti ปึ๊บ
You have defeated an enemy.
สวยครับผม
Ultimate.
Nice assist.
Shut down.
เมื่อกี้เรา ulti นี่โดนสามตัวเลยนะเพราะว่า
An enemy has been defeated.
มันขึ้นว่า ควบคุมฝูงชนคูณสามนะครับ ผม
Our Slayer Lane tower is under attack.
รอนะครับ
I'll grace them with my presence.
คือเล่นอิลูเมียเนี่ยมันค่อนข้าง แก้แก้ทางพวกคิวเลนวูคองได้ด้วยนะ
Your team has destroyed a tower.
ผมชอบตรงนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่แบบ เหมือนกึ่ง support ทีมซะมากกว่านะอิลูเมียมากกว่าที่จะเอามาฆ่านะครับ โอ้ดึงไม่โดน มันจะสไลด์หาเราครับลิเลียมันหิวเรา
An enemy has been defeated.
นา คอส เอ็งหิวเราโดนซีซี สะบัดไปหนึ่งทีโอ้โหแก๊ก เกือบสวยแล้วเพื่อน ต้องมอง map ด้วยนะ
They will regret this.
เล่นอิลูเมียเพราะว่าบางทีฝั่งตรงข้ามอีกเลนหนึ่งแบบเลือดน้อยนะครับผมเราก็รอกด ulti ได้นะ อีกแปดวิมี ulti นี่ครับ ด้านบนเราเวท เคลียร์กลางก่อนเพื่อน
They shall
An enemy has been defeated.
ม้าจะตายม้าจะตาย รอม้า warp ตายไหมมีอาโกนี่ด้วยเนี่ยน่ะ ม้าตายเปล่า ม้าไม่ตายเหรอโอ้โห อะไรวะผมอุตส่าห์รอ <laughs> เอ
Ultimate.
อโดน missile ยิงไปดี ดึงสวยจัดๆนี่ไง combo combo คอมจอยครับผม เขาเรียกว่า combo แบบว่าเต็มๆเลยนะเมื่อกี้นะครับผม โดนท่าหนึ่งโดนสะบัด โดนยกสองรอบนะครับ นี่ skill ไกลๆก็ตัดต่อไปนะครับ อ่ะ ulti ขั้นสองแล้วนะครับผมตอนนี้ cooldown ก็ ยี่สิบห้านะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติว่าเราออกถึงขั้นตัดเลือดได้เนี่ยก็คือสี่สิบแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาพลังแฝงลด ulti มา สิบเปอร์เซ็นต์ นะเราไม่ได้เอามานะครับผมไม่งั้นเนี่ยก็ตอนนี้ก็ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยครับ รอแก๊กดึง เราก็ปล่อยท่าหนึ่งตัดต่อไปนะครับผม
What's mine is mine.
บางทีฝั่งตรงข้ามหายหมดแมปเราก็เปิด ulti ได้นะเปิดมองดูนะครับว่าอยู่ไหนกันอะไรประมาณนี้นะ แวนอยู่ล่าง แวนฟาร์มป่านะทีมตรงข้าม ดึงโดนที่เพื่อนดึงโดนหนึ่งศพ
Our Dragon Lane tower is
ลิเลียบอกเสียเวลายอมเถอะ
Them with my presence.
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โอ้ดึงไม่โดนเอ้ยดูสวยอยู่
Been defeated.
โอ้โหแต่ไม่ได้ว่ะไม่มีใครตามว่ะเพื่อนด้านบนเราโดนว่ะ อันตีประมาณ สี่สิบกว่าวินะครับผม ถือว่ายังนานอยู่อ่ะได้ลด cooldown มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับตอนนี้ cooldown น่าจะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ไงสามสิบห้า
This ground belongs to me.
ถ้าถึงตัดเลือดของฟูก็ สี่สิบ รอต่อไปครับ <laughs> เล่นได้ไหมเล่นได้ไหม ฝั่งตรงข้ามเริ่มหลอนแล้วนะ
Your team has destroyed a tower.
They shall suffer my wrath.
เล่นป้อมบนต่อได้นะแบบนี้นี่ครับ นี่โคตรแรงครับผมโอ้โหดึงไม่โดนอีกแล้วแก๊ก <laughs> โอ้ นาคอสกับลิเลียอยู่นี่ นี่กดหัวเราะครับแก๊ก
Enemy has been defeated.
เออ สะบัดโดนไหมนะเมื่อกี้นี่ถ้าถ้าหนึ่งโดนเทลนี่คือตายเลยนะผมบอกเลย เรียบร้อยครับผมได้ได้ลิเลียน่ามา
Onslaught.
ยังไม่ได้กดตัวแข่งเลยนะจากพลังแฝงนะครับ มา cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม
Your team has destroyed a tower.
แต่ ulti ยังไม่ขั้นสูงสุดนะ แวร์บอกว่าไหวว่ะเอาว่ะฝั่งตรงข้ามแวร์บอกว่าไหวครับผม แสดงว่าเขารอยื้อ late game หรือเปล่า
What's mine is mine.
Your team has destroyed a tower.
อืมตอนนี้ก็ แปดนาทีนะครับผมป้อมฝั่งตรงข้ามไปหมดแล้วดึงสวยจัดๆแต่เป็นม้าว่ะเพื่อน อย่ามาล้วงเราครับสะบัดออกเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องมาซน เดี๋ยว แก๊กดึงโดนแต่ไม่มีใครมาซ้อนเลยนะครับผม
I will smite them all!
Dark Slayer has been summoned.
แล้วก็เอาไปแก้ทางเอ้ยโอ้โห เวรกรรมผมแม่งอะไรแล้วไปร้านแดงครับ เฮ้ย โดนแบบโอ้โห โดนท่าหนึ่งทีเดียวประมาณพันสี่พันห้า คือมันแก้ทางม้าได้ด้วยนะอิลูเมียนะครับผมเพราะว่าม้าเวลาเปิด ulti มาอย่างเงี้ยเราก็สะบัด ซีซีท่าหนึ่งเอาอย่างเงี้ยมันก็
Destroyed a tower.
ช่วยทีมได้อยู่นะครับ
I'll grace them with my presence.
นาคอสอยู่ล่าง
Tower has been destroyed.
นาคอสนาคอสเริ่มโยกเลนนะครับ อืมฝั่งตรงข้ามหายหมดเลยว่ะ อยู่ในย่านี้ ผมว่ายุทธต้องอยู่แถวนี้แหละ นี่ไง
This ground belongs to me.
โอ้โหดึงไม่ โดนว่ะเพื่อน รอไปครับรอไป เล่นอิลูเมียก็ยืนหลังๆแทงไปนะครับ เคลียร์เว็บกลางก่อนเพื่อนเราน่าจะได้อาร์บิซอดากอนนะ ตัดเลือดมาแล้วนะครับ
Dragon has been defeated.
They will regret this.
ulti level สามแล้วเรามาดู cooldown แล้วกัน ว่าเท่าไหร่นะครับ สะบัดเก็บ stack ไป cooldown ulti อยู่ที่ประมาณสามสิบห้าวิสะบัดไปหนึ่งที
Defeated.
คือตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามต่อให้เล่นแวนจะดักพุ่มมันก็ดักไม่ได้นะครับผมเพราะว่าผมเปิด ulti มันก็รู้แล้วนะครับว่าแวนอยู่ไหนอะไรประมาณนี้นะ มันก็แก้ทางตัวดักพุ่มได้เหมือนกันนะครับ แวนบอกว่าไหวว่ะ แวนบอกว่าไหวแวนโดนดึงสะบัดไปหนึ่งทีตัวแตก
Tower is under attack.
Destroyed
นาคอสอยู่บนไม่มากันบ้านแล้ว มีมาไหมเนี่ยโอ้ไม่มีใครอยู่ฐานเลย เรียบร้อยครับจบเกมเกมนี้มัน ขาดเกินนะครับผม คือเอาจริงเซตนี้ก็มันมันก็เป็นเซตสมดุลของอิลูเมียแล้วนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์การชนะค่อนข้างสูงนะเพราะว่าพวกเม็ดส้มก็เล่นเซตนี้กันนะครับ win rate ก็ประมาณเจ็ดสิบถือว่าเยอะมากนะครับผม เซตนี้
You seek my power.
นี่รับ damage ไปแปดเองนะครับ แต่เราก็ได้ เอ็ม วี พี มานะครับผม ก็ถือว่ามารีวิวสกินใหม่นะครับของอิลูเมียนะครับใครเป็น main อิลูเมียก็ต้องจัดมานะครับผม สวยดีนะครับแจกฟรีด้วยอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ